บี จี ซี Action Plan Workshop ขับเคลื่อนองค์กรอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งสู่ผู้นำบรรจุภัณฑ์ครบวงจรระดับมาตรฐานสากล วันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงแรมโนโวเทลมารีนาศรีราชา จังหวัดชลบุรี บริษัท บี จี Container Glass จำกัดมหาชน หรือ บี จี ซี ในกลุ่มบริษัทบางกอกกลาส เดินหน้าทำแผนธุรกิจปี สองพันยี่สิบสี่ มุ่งสู่เป้าหมาย ปี สองพันยี่สิบหก กับกิจกรรม Annual Action Plan Workshop สองพันยี่สิบสี่ นำโดย นายศิลปรัตน์วัฒนเกษตร ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บี จี ซี นายวิสารละอเสถียรกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ บี จี ซี นายอดิศักดิ์สุขประเสริฐ ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ Packaging Supply Chain นายจักรินทร์มุสิกสัง ผู้อำนวยการอาวุโส Glass Container Supply Chain นางสาวสิริกุลมังกรกนก ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการเงิน บี จี Group และรักษาการประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงิน บี จี ซี และนายกิติศักดิ์โชคลาภทวี ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการเทรดดิ้ง บี จี ซี พร้อมด้วยทีมผู้บริหารระดับต่างๆ เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อระดมความคิดนำไปปฏิบัติในการดำเนินธุรกิจ โดย Annual Action Plan Workshop สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ บริษัทมุ่งมั่นในการเป็นผู้นำบรรจุภัณฑ์ครบวงจรระดับมาตรฐานสากล โดยมีกลยุทธ์หลักประกอบด้วย สี่ ธุรกิจในการขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตขึ้นอย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ Glass Non-Glass Trading และ บี จี ซี เอส โดยมีฝ่ายสนับสนุนหรือ Enablers สี่ หน่วยงานที่จะช่วยส่งเสริมผลักดันให้แต่ธุรกิจดำเนินการตามแผนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้แก่ เอช อาร์ ไอ ที เอฟ เอ็น แอนด์ เอ ซี และ Supply Chain ทั้งนี้ร่างแผนงาน Annual Action Plan สองพันยี่สิบสี่ ที่ได้จากเวิร์กช็อปในครั้งนี้ จะถูกนำไปต่อยอดสู่แผนงานที่สมบูรณ์ เพื่อนำมาเสนอผู้บริหารระดับสูงใน Action Plan Diagnostic Session ในลำดับต่อไป
วันนี้ก็รู้สึกสนุกมากเลยค่ะที่ได้มาได้ร่วมทำงานกับทุกคนได้ร่วมวางแผนสำหรับปีหน้าค่ะว่าแบบแต่ละคนน่ะจะทำอะไรบ้างอันนี้เราก็ได้รับรู้ในส่วนของส่วนงานอื่นด้วยเหมือนกันค่ะในส่วนงานของเราเองนะคะเราก็จะมีการวางแผนในเรื่องของว่าการจะทำให้ financial information ของเราอะค่ะมีความถูกต้องและก็รวดเร็วได้ยังไงบ้างค่ะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมงานในครั้งนี้แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะที่ได้เจอทุกคนแล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกับทุกคนค่ะในครั้งหน้าหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันอีกได้เจอกันใน Action Plan ปีหน้านะคะ